โอเคนะผมวันนี้จะมาแจกโมคิวนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็ให้เรากด run ไปนะครับ แล้วก็ใส่ key แล้วรอสักครู่นะครับ แล้วก็กดสแกนเนอร์ครับ แล้วก็รอตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าสำเร็จนะครับ ก็รอสักครู่นะ แล้วก็ติ๊กตัว Q นี้ไว้นะ โอเค พอมันสแกนเสร็จปุ๊บให้เรากด change นะครับ แล้วก็ไปลอง test ดูนะ โอเคครับผมใครที่บอกว่าฝีมือไม่ดีนะผมก็ X Store จะมี CMD ขายนะผมก็จะเป็นค่าขาวค่าดำมีหมดครับสำหรับใครที่บอกว่าสายบูเพนะผมก็จะมี 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูเพโปรแกรมนะครับ แล้วก็ปรับระยะนะ แล้วก็จะมีเซตคอมนะครับ ก็ลองเข้ามาเลือกกันได้ครับ ก็ CMD เริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับ ก็เห็นผลทุกตัวนะครับ ก็ลองมาเลือกซื้อบน Website นะครับขอบคุณมากครับ
เร็วมาพัทยาแก้เหงาผมขอลาแก้ผ้าผมขอทีขอทีขอทีได้เปล่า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 ผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมมเลี้ยงปลาชื่อปอมแปมเลี้ยงไก่ชื่อสแปมเลี้ยงนกชื่อแบมแบม My friend from New Jersey My friend ไปกับผมทุกที่ My friend น่ะชื่อมิสซี่ My friend ชอบไปปาร์ตี้
จ้าของแท้จ้าตัวปลอมเหรอจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงจะมาจากของไหนจะไม่งุ้งงิงงองแงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกกุกติ๊กต้องแตงกินจุ๊บจิ้มจิ๊บจุ๊บจิ๊กตังแตงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าจะหนูน่ารักเป็นภาษาเหนือก็เจ้าน่าหารักจริงๆก็ต้องลิงจัดการม่วนแท้ม่วนมันม่วนแท้ค่ะจ้าจ้าของแท้จ้าตัวจริงต้องไม่ตอแตอ้าวจ้าจ้าของแท้โอเคพอได้จะแม่
ครับคนเลวมาแล้วครับคนเลวมาพัทยาแก้เหงาผมขอลาแก้ผ้าผมขอทีขอทีขอทีได้เปล่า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 ผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมมเลี้ยงปลาชื่อปอมแปมเลี้ยงไก่ชื่อสแปมเลี้ยงนกชื่อแบมแบม My friend from New Jersey My friend ไปกับผมทุกที่ My friend น่ะชื่อมิสซี่ My friend ชอบไปปาร์ตี้